สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่Sri_Jittra23 Love Tarot Channel ดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่และก็ไพ่ Oracle นะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิป Pick a Card กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าปาฏิหาริย์แห่งรักเรื่องใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเนาะ การอ่านไพ่ของเรานะคะ เป็นการอ่านแบบ general reading หรือพลังงานทั่วไป ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้าง หรือไม่ตรงบ้าง หรือหลายๆท่านแบบตรงเป๊ะเลย เพราะว่าพลังงานของเราจูนติดกัน หรือบางท่านอาจจะไม่ตรงเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าพลังงานของเราจูนไม่ติดกันนั่นเองนะคะ แล้วก็สามารถที่จะสลับฝั่งพลังงานนะคะ หรือที่เรียกว่า vice versa ได้นะคะ ในกรณีที่เรื่องนั้นๆมีคู่กรณีนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจที่อยากจะดูดวงส่วนตัว ก็สามารถติดต่อได้ ข้อมูลทั้งหมดนะคะ อยู่ใต้ description ด้านล่างที่แม่หมอให้ไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมายเลขโทรศัพท์นะคะ Line ID หรือว่าค่าครูนะคะ อยู่ตรงนั้นหมดแล้วนะ เอาละค่ะ เลือกกองไพ่ที่คุณชอบ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปาฏิหาริย์รักเรื่องใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ค่ะ นี่คือไพ่กองที่1 และก็ไพ่กองที่2นะคะ เลือกได้เลยค่ะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูพลังงานตัวตนของคุณกันก่อนนะ ว่าคุณเป็นอย่างไรนะคะAce of Cups นะคะ มีความรู้สึกว่านะ คุณเพิ่งจะหันหลังเดินจากใครสักคนมา หรือตัดสินใจออกจากเรื่องราวบางอย่างมานะคะ วันนี้เราดูเรื่องของความรักนะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ทายไปในเรื่องของการงานหรือว่าอะไรทั้งสิ้นนะคะ นั่นแปลว่าคุณนะคะ อาจจะหันหลังเดินจากความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ลงตัวนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะไปเจอสิ่งใหม่ๆ เพื่อที่จะค้นพบอะไรใหม่ๆในชีวิต คุณมีความรู้สึกว่าสิ่งที่รออยู่ข้างหน้ามันน่าจะดีกว่าแน่นอน นั่นแปลว่านะคะ พลังงานที่คุณเจอหรืออดีตที่ผ่านมาเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะไปเจอกับเรื่องราวที่มันไม่ค่อยจะลงตัวในเรื่องของความรักนั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อค่ะ มีโอกาสมากๆเลยนะคะ ที่คุณจะเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณเนี่ย ครุ่นคิดหรือว่าค่อนข้างจะเขาเรียกว่ามันเหมือนกับ มันหนักใจอะนะคะ และความสัมพันธ์นี้ก็ทำให้คุณเป็นคนที่ตื่นรู้ หรือได้เข้าใจแง่มุมอีกหลายๆแง่มุมของชีวิตที่คุณไม่เคยรู้มันมาก่อนเลยนะคะ แต่ว่าคุณก็ไม่สามารถที่จะอยู่ในความรักนี้ต่อไปได้นะคะ เพียงแต่ว่าคุณใช้ความรักครั้งนี้ในการที่จะเติบโตนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าเป็นยังไงได้อีกนะ Justice มีโอกาสมากๆเลยนะคะที่คุณจะเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่นะคะคนคนนั้นนะอาจจะมีคู่อยู่แล้ว หรือว่าเขาแต่งงานมีครอบครัวแล้วนะคะ ก็เลยทำให้คุณจำเป็นจะต้องล่าถอยออกมานะคะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณให้เขาเต็มที่นะคะ แต่เขาอาจจะไม่ได้ให้คุณเต็มที่นะคะ ในเรื่องของเวลาหรือการดูแล มันเป็นธรรมชาตินะคะ พอเวลาที่เราเนี่ยเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่มันเป็น มี 2-3 คนขึ้นไปแน่นอน โดยเฉพาะคนที่เขามีคนอื่นอยู่แล้ว เราก็ย่อมจะต้องนะคะ ไม่ได้รับอะไรที่มันเขาเรียกว่าพอเพียงหรือเพียงพอนั่นเอง แต่ถ้าสมมุติว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ มันไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่ซ้อนนะคะ นั่นแปลว่านะ มีความอึดอัด มีอะไรบางอย่างที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณเป็นผู้ให้มากกว่านะคะ คุณเหนื่อยกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าคุณต้องการอะไรที่มัน balance กันระหว่างคุณและเขา อยากจะให้เขาให้คุณ และคุณก็จะให้เขาในอะไรที่มันแบบว่าเท่าๆกันนั่นเองนะคะ แต่ว่าในเมื่อมันไม่เป็นอย่างนั้น มันก็มีความรู้สึกว่าทำให้คุณได้เห็นคนนะคะ เห็นเขาเรียกว่าเห็นนิสัย หรือเรียกว่าธาตุแท้ก็ได้ของคนนั่นเองนะคะ มันก็ทำให้คุณที่ ระมัดระวังตัวในการที่จะใช้ชีวิตต่อไป หรือไม่พยายามที่จะเชื่อใจอะไรง่ายๆนะคะ Ten of Cups นะคะ เป็นไปได้ว่าตัวคุณ นะคะเจอคนที่มีครอบครัว แต่ถ้าไม่ได้เป็นอย่างนั้น พลังงานไม่ได้เป็นการที่เขามีครอบครัว นั่นแปลว่าตอนนี้นะคะ ตัวคุณค่อนข้างที่จะมีความสุขกับชีวิตของคุณแล้วนะคะ เพราะว่าคุณได้เรียนรู้อะไรมากมายจากเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะคะ คุณมีความรู้สึกว่าต่อให้เรื่องนี้ไม่ยุติธรรมกับคุณนะคะ แต่คุณจะให้ความยุติธรรมกับตัวคุณเองนะคะ คุณมีพลังงานของเขาเรียกว่าการตัดสินใจความเด็ดเดี่ยวนะคะ เหตุและผลนะคะ ต่อมานะคะ Two of Pentacles นะคะ คุณพยายามที่จะ balance เขาเรียกว่าความรู้สึก ความคิดจิตใจหรือ เขาเรียกว่าการใช้ชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ balance ระหว่างความรู้สึกนึกคิดแล้วก็การใช้ชีวิตของคุณให้มันสมดุลกันนะคะ คุณมีความรู้สึกว่าอะไรที่มัน ไม่ยุติธรรมอ่ะไม่ justice อย่างเงี้ยนะคะ คุณจะไม่เอาแล้วนะคะ เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยนะคะ ต้องการความสัมพันธ์ที่มันเป็นไปในทิศทางที่ ยุติธรรม ไม่จำเป็นจะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งที่ให้มากกว่า หรือไม่จำเป็นที่มีใครคนใดคนหนึ่งที่จะต้องเป็นคนที่คอยเสียสละอยู่ตลอดเวลานะคะ คุณก็ไม่ได้ต้องการเสียสละให้เขาทั้งหมด หรือเขาก็ไม่จำเป็นจะต้องเสียสละให้คุณแบบมากๆนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีความรู้สึกว่า คุณให้เขาในสิ่งหนึ่ง เขาก็ต้องให้คุณในสิ่งหนึ่ง มันต้อง balance กันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่า แล้วปาฏิหาริย์รักนะคะ หลังจากที่คุณเนี่ยได้เดินออกจากความสัมพันธ์ที่มัน toxic หรือได้เดินออกจากเหตุการณ์อะไรบางอย่าง แล้วปาฏิหาริย์รักเรื่องใดที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ ใบแรกนะคะ ใบที่2 เปิดให้หมดก่อนนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะยังมีเขาเรียกว่าแผลนะคะ หรือความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมา มันทำให้คุณเป็นคนที่ค่อนข้างระวังตัวก็ตาม แต่ตอนนี้นะคะ คุณมีความสุขกับตัวเองได้นะ คุณมีความสุขกับตัวเองนะคะ คุณไม่จำเป็นจะต้องไปเอาเรื่องที่มัน toxic มาใส่ตัวเองเลย คุณพอใจในสิ่งที่คุณเป็นอยู่นะคะ 2 เหรียญนะคะ พลังงานของความ balance พลังงานของการ สร้างสมดุลให้กับตัวเองนะคะ 10 ถ้วยมาอีกแล้วนะคะ ขอดูอีกหน่อย 10 ถ้วย สิ่งใดที่มันเป็นเรื่องที่วุ่นวายนะคะ สิ่งใดที่มันเป็นเรื่องที่ทำให้คุณไม่มีความสุข คุณจะออกมาจากพลังงานนั้นๆนะคะ ไม่มีวันที่คุณจะทำให้คุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน toxic และทำให้คุณเป็นคนที่แบบแลดูโชคร้ายอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกว่าอะไรบ้างที่คุณจะไปเจอนะคะ ปาฏิหาริย์รักเรื่องใดนะคะTwo of Swords นะคะ มองว่าจากนี้เป็นต้นไปนะคะ คุณจะได้เรียนรู้ชีวิตมากขึ้นนะคะ คุณจะได้เรียนรู้จากเรื่องราวที่คุณเจอนะคะ คุณจะได้เรียนรู้จาก ความรักความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างเป็นปัญหาสำหรับคุณนะคะ แล้วตอนนี้มีความรู้สึกว่าคุณสามารถเยียวยาจิตใจของตัวเอง คุณไปหาอะไรทำ คุณไปทำในสิ่งที่เขาเรียกว่าคุณสนใจ อย่างเช่นบางท่านบางคนก็มีโอกาสที่จะไป take course อะไร หรือว่าเรียนรู้อะไรบางอย่างนะคะ คุณเปิดรับสิ่งใหม่ๆเสมอนะคะ แล้วมีความรู้สึกว่าจะมีใครบางคนนะคะ มามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว้าว Ace of Swords นะคะ Ace of Swords นะ ขอดูเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ เวลานี้นะคะ คุณยินดีที่จะเปิดรับสิ่งต่างๆที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะคะ คุณไม่รอนะคะในสิ่งเดิมๆอีกต่อไปแล้ว ต่อให้คุณมีใครหรือไม่มีใครนะคะ ก็ทำให้คุณมีความสุขได้ เพราะฉะนั้นปาฏิหาริย์รักที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นคือ คุณรักตัวเองเป็นแล้ว คุณจะไม่เอาตัวเองไปอยู่ในพลังงานที่มันลบๆ ต่อให้มีใครหรือว่าไม่มีใคร คุณก็สามารถที่จะอยู่กับตัวเองได้อย่างมีความสุขนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่ Romance Angel กันอีกนิดนึงนะคะ Soulmate นะคะ ว้าว คุณรอคนที่เหมาะสมกับคุณเท่านั้นนะคะ Separation นะคะคุณอาจจะเคยคิดว่าเขาคือคู่ของคุณมาก่อนนะคะ แต่ว่าสุดท้ายมันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณเฝ้ารอ ตอนนี้นะคะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่ได้หมดศรัทธาในเรื่องของความรักเลยนะคะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณยังเชื่อมั่นและก็ศรัทธาในเรื่องของการมีคู่ที่คู่ควรกับคุณจริงๆนะคะ ใครที่ไม่ใช่นะคะ คุณจะผลักพลังงานนั้นออกไป คุณจะดันพลังงานนั้นออกไป คุณไม่ต้องการให้มีใครที่เขาเรียกว่าทำให้ชีวิตของคุณไม่มีความสุขมาอยู่ในชีวิตของคุณเลย เพราะฉะนั้นคุณรอโซเมทของคุณและคุณก็ยังเชื่อมั่น และก็ศรัทธาในความรักนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกสัก <coughs> 3 ใบนะคะ นอกจากการที่คุณรักตัวเองเป็นแล้วนะคะ นอกจากการที่คุณมีความสุขกับตัวเองเป็นแล้ว คุณจะได้เจออะไรอีกสัก 3 ใบนะคะ Page of Swords นะคะ Hierophant Seven of Wands นะคะ คุณให้ความสนใจในเรื่องของการงาน คุณให้ความสนใจในเรื่องของสิ่งที่คุณทำอยู่ คุณพยายามเอาชนะทุกอย่าง และคุณก็ไม่ย่อท้ออะไรเลยนะคะ ต่อจากนี้นะคะ หลังจากที่คุณได้เจอเรื่องราวที่มันค่อนข้างที่จะแย่ หรือค่อนข้างที่จะ toxic กับคุณแล้วเนี่ยนะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรเข้ามาก็ตาม คุณไม่กลัวอีกต่อไปแล้ว คุณยินดีที่จะสู้ คุณยินดีที่จะเขาเรียกว่าไฟในทุกๆเรื่องนะคะ แม่หมอว่าจะเปิด3ใบแต่ขอเปิดอีกหน่อย ขอเปิดอีกนิดนึงนะคะ หลังจากที่คุณไฟแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ หลังจากที่คุณไฟแล้วนะ มันจะเป็นอย่างไรต่อไปอีกนะคะ Knight of Pentacles นะคะ ต่อมาคุณจะมีความมั่นคงในเรื่องจิตใจของคุณมากๆเลยทีเดียว คุณจะไม่โอนอ่อน อ่อนไหวอ่อนแอไปกับอะไรทั้งสิ้น คุณกลายเป็นคนที่เขาเรียกว่าเข้มแข็งนะคะ แล้วในเรื่องของการงาน ในเรื่องของหน้าที่ ในเรื่องของการหาเงิน สร้างชีวิตให้กับตัวเอง นั่นคือปาฏิหาริย์ที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณ และคุณก็ยอมรับที่จะ เขาเรียกว่า ยอมรับสิ่งที่มันผ่านมาให้มันเป็นบทเรียน และมีความสุขกับตัวเอง เพราะฉะนั้นปาฏิหาริย์รักที่จะเกิดขึ้นกับคุณนั่นคือการที่คุณมีความสุขกับตัวเอง และมีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานและการเงิน และคุณก็จะกลายเป็นดาวเด่น เป็นคนที่มีคนให้ความสนใจอย่างมากเลยนะคะ คุณมีโอกาสที่จะเป็นที่สนใจในโลกของโซเชียลได้ด้วยเช่นเดียวกัน และตอนนี้นะคะ คุณปล่อยให้พลังงานนะคะ ในเรื่องของความรักของคุณมันหมุนไปอย่างช้าๆ คุณยังไม่รีบร้อน คุณยังมีความสุขกับตัวเองนั่นเองนะคะ เราขอให้คุณมีความสุขมากๆ แล้วก็ขอให้ปาฏิหาริย์แห่งรักที่คุณมีให้กับตัวเองนี้นำพาแล้วก็ดึงดูดคนดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ ขอให้คุณได้พบคนดีๆ ใครที่ไม่ดีขอให้หลุดออกไปจากชีวิตคุณ และขอให้คุณมีความสุขมากๆ ไว้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวกองที่2นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าปาฏิหาริย์รักเรื่องใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวตนของคุณกันก่อนนะ ว่าคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ คุณเป็น7ดาบนะคะ พลังงานของ7ดาบ มีโอกาสมากๆเลยนะคะ ที่คุณจะเข้าไปอยู่ในความรักความสัมพันธ์ที่มันทับซ้อนนะคะ หรือว่าความรักความสัมพันธ์ที่นะคะ ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้นั่นเองในอดีตที่ผ่านมานะ The Fool นะคะ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันค่อนข้างที่จะไม่ปลอดภัยสำหรับคุณนะคะ คุณมีความรู้สึกว่ามันไม่มีอนาคตอ่ะนะคะ The Moon นะคะ ไพ่ทุกใบบ่งบอกว่าอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณได้เจอกับเรื่องที่นะคะ มันทำให้คุณ เศร้าอ่ะนะคะ เสียใจนะคะ มีความรู้สึกว่ามองอะไรไม่ออกเลย คุณไม่เห็นอนาคตกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เลย มันมีความสุขแหละ แต่มันมองไม่เห็นอนาคต มันเป็นแบบเขาเรียกว่าเหมือนคบกันไปชิลๆนะคะ เขามีโอกาสที่จะมีตัวเลือกทางเลือกได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ไม่ได้ให้ความชัดเจนอะไรกับคุณเลย นั่นคืออดีตที่ผ่านมาของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีก2ใบนะ Chariot นะคะ แต่คุณก็พยายามมากๆนะคะ ที่จะให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไปรอดนะคะ คุณอาจจะไปเจอกับคนที่เป็นนักรักอะนะคะ เพราะว่า Chariot เขาค่อนข้างที่จะเป็นนักรักพอสมควรนะคะ ขออีกใบหนึ่งนะคะ 1ถ้วยนะคะ แต่เขาก็มีความรักให้กับคุณ แต่ว่ามันเป็นความรักที่ไม่มีการวางแผนอนาคตใดๆ มีความรู้สึกที่ดีๆต่อกันก็จริงนะคะ แต่มันมองไม่เห็นอนาคตอะมีความรู้สึกว่าบางท่านบางคนมีโอกาสที่จะเข้าไปอยู่ในความรักความสัมพันธ์ที่ตัวคุณเองเป็นตัวสำรองได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าต่อจากนี้ไปนะคะ ความรักความสัมพันธ์หรือปาฏิหาริย์แห่งรักเรื่องใดที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ว้าว Nine of Pentacles นะคะ ไม่แน่ใจนะคะว่าตัวของคุณเนี่ยเลิกกับคนที่เราพูดถึงไปแล้วหรือยังนะคะ ไม่แน่คุณอาจจะยังอยู่ในความสัมพันธ์ของเขาก็ได้ แต่มีโอกาสมากๆเลยที่นะคะ ที่จะมีใครสักคนนะคะ เดินเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้ง อีกคนนะ ไม่ใช่อีกครั้งนะคะ อีกคนนะ ว้าว The Fool นะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างเป็นไปได้ยากระหว่างคุณและเขาในอดีต หรือคนที่คุณคบอยู่ปัจจุบันนะคะทำให้คุณเองนะคะก็ไม่ไปยึดติดอะไรกับความสัมพันธ์ครั้งนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณก็ปล่อยตัวเอง แล้วก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองที่จะเจอใครอีกสักคนได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะคนคนนี้นะมีโอกาสที่จะเข้ามาทับซ้อนนะคะในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและก็คนเก่า ถ้าเกิดว่าคุณและคนเก่ายังไม่ได้เลิกกันขาดนะคะ เพราะว่าไพ่ทั้งหมดเนี้ยแม่หมอยังไม่เห็นไพ่อะไรที่มันเหมือนกับ ขาดกันไปเลยนะคะ เพียงแต่อาจจะยังอยู่ในความสัมพันธ์แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นั่นเอง แต่นะคะปาฏิหาริย์แห่งรักที่จะเกิดขึ้นกับคุณนั่นคือ มีโอกาสที่จะมีใครสักคนนะคะ ที่เขาเป็นคนที่มั่นคง แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่า มีความมั่นคงทั้งด้านจิตใจ แล้วก็มีความมั่นคงทั้งในเรื่องของฐานะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเขามีโอกาสที่จะเป็นคนไกลได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะนะ The Tower นะคะ คนคนนี้จะเข้ามาเจอคุณอย่างปุบปับฉับพลันเหมือนปุ๊บปั๊บทัวร์นะคะ ขออภัยนะคะแม่หมอจาม เฮ็ดชิอ๋อ เฮ็ดชิขออภัยจริงๆค่ะนะคะ มีโอกาสที่คุณจะเจอคนคนนี้แบบปุ๊บปั๊บทัวร์นะคะ เขาเป็นคนทางไกลสามารถเจอกันได้ในโลกโซเชียลได้เช่นเดียวกันนะคะ ในขณะที่ตัวของคุณนะคะยังมีอีกคนหนึ่งอยู่เช่นเดียวกันนะคะ และเขาก็ค่อนข้างที่จะดึงความสนใจของคุณจากคนคนเก่าได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าความสัมพันธ์เก่าของคุณเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเอาแน่เอานอนไม่ได้ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่คุณมีความรู้สึกว่ามันไม่เห็นอนาคต มันทำให้คุณมีความรู้สึกว่ามันไม่ไปหน้ามาหลัง แล้วก็ <coughs> ขออภัยค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณกังวลใจได้ทุกวันเลยอะนะคะ เพราะว่าคนคนนี้เขาไปไหนมาไหนเขาอาจจะไม่ได้บอกคุณอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่ เดี๋ยวแวบไปแวบมาเหมือนนินจาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็พอกลับมาก็มีคำพูดหวานๆมาหาคุณอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่เขาเป็นอยู่นะคะ มันทำให้คุณเนี่ยเปิดโอกาสให้กับคนใหม่ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ และคนใหม่คนนี้นะคะ เขาปุบปับเข้ามาในชีวิตของคุณจริงๆ เดี๋ยวแม่หมอขอดูเขาอีกนะคะ สักนิดนึงนะ ขอดูเขาหน่อยว่าเขาเป็นอย่างไรนะคะนะ The Tower นะคะ Queen of Wands The Fool Knight of Pentacles นะคะ เหล่านี้นะคะ เขาจะเข้ามาแบบคุณไม่ทันได้ตั้งตัวเลยนะคะ ขอดูหน่อยว่าเขาเป็นอย่างไรบ้าง เขาเป็นคนจริงจังในความรักมากๆนะคะ คนคนนี้นะ เขาเป็นคนหนักเอาเบาสู้ในเรื่องของหน้าที่การงานเช่นเดียวกันด้วยนะ สามดาบคนคนนี้นะคะ เคยเป็นคนที่อกหักรักคุดนะคะ แต่ไม่อาจจะไม่ใช่ตุ๊ดเมินนะ อกหักรักคุดหรือเป็นคนที่มี เขาเรียกว่าจุดเจ็บในดวงใจในอดีตที่ผ่านมาก่อนเช่นเดียวกัน เพราะว่าความที่เขาเป็นคนจริงจังในความสัมพันธ์นี้เองนะคะ แต่เขาก็ไม่ได้มองว่าความรักเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะ เขาค่อนข้างจะเป็นคนที่เชื่อมั่นและก็ศรัทธา มีโอกาสที่เขาจะเป็นคนต่างชาติได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และก็มีโอกาสที่เขาจะเป็นคนเก่า คนเก่าเพื่อนเก่า คนที่คุณเคยคุยมาแล้วได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สองดาบนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดนะคะ ไม่ค่อย เป็นคนไม่ค่อยสื่อสารอะไรมากนักแต่เวลาที่เขาอยู่กับคุณหรือคุณอยู่กับเขาคุณมีความสุขมากๆเลยนะคะ ปาฏิหาริย์แห่งรักของคุณนะอ่ะเดี๋ยวเราจะขอดูไพ่ Romance Angel ด้วยนะคะว่าเป็นยังไงเนาะไพ่ Romance Angel ออกมาบอกอะไรอีกนะคะ Make the effort นะคะ Make the effort ขออีก2ใบค่ะ Chemistry นะคะ ขออีกนิดนึงนะคะ To deserve love นะคะ เขาบอกว่าคุณนะคะ คุณอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะ อย่าพึ่งท้อใจไปนะคะ เพราะว่าความรักครั้งนี้นะคะ การที่คุณได้เจอคนคนนี้ มันค่อนข้างคุ้มค่ากับความพยายามนะคะ นะ คุณพยายามก่อนนะคะ อย่าเพิ่งถอดใจออกไป อย่าเพิ่งหมดศรัทธาในเรื่องของความรักนะคะ มันอาจจะมีอุปสรรคนิดนึงด้วยความที่คุณอาจจะมีคนเก่าอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนเก่าเขาไม่ดี อันนี้แม่หมอไม่ได้อวยหรือไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ไปยุแยงตะแคงรั่วหรือว่าอะไรนะคะ แต่ว่าเราควรที่จะเลือกคนที่ดีกับเราจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นความรักครั้งนี้มันอาจจะมีอุปสรรคอยู่นะคะ เพราะว่าคุณอาจจะยังมีคนอื่นอยู่ หรืออะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นอุปสรรคในเรื่องของความห่างไกลหรืออะไรก็ตาม แต่คุณอย่าเพิ่งละความพยายามนะคะ อย่าเพิ่งละความพยายามปล่อยให้มันเป็นไป เพราะว่าคุณและเขาเนี่ยนะคะค่อนข้างมี เขาเรียกว่า เคมีที่ตรงกันมากๆเลยนะคะ และคุณก็เหมาะมากๆที่จะเขาเรียกว่ามันมีความลงตัวหลายๆอย่างระหว่างตัวคุณแล้วก็คนที่คุณจะเจอคนใหม่นี้นะคะ มันค่อนข้างเข้ากันได้ดีมากกว่าคนที่คุณคบอยู่หรือคนที่คุณเลิกมานะคะ ในครั้งที่แล้วนะ แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาเข้าหาคุณแบบเหมือนกับคนยิงธนูแบบนี้เลยนะคะ แล้วคุณก็เหมาะกับความรักครั้งนี้มันเป็นอะไรที่เคมีตรงกันมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าพึ่งนะคะ อย่าพึ่งถอดใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก่อนนะคะ คุณมีโอกาสที่จะเลือกนะ คุณมีโอกาสที่จะเลือกแล้วก็คุณควรที่จะเลือกคนดีๆนะคะ คนที่เข้ากับคุณนะ เพราะฉะนั้นปาฏิหาริย์แห่งรักที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ก็คือการที่คุณจะได้มีโอกาสที่จะเจอใครสักคนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่ออีกนิดนึงนะ Nine of Swords นะคะ ตอนนี้คุณอาจจะสูญสิ้นศรัทธาในเรื่องของความรักไปแล้วนะคะนะ หรือบางคนเนี่ยกำลังเสียใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอยู่ แล้วก็ไม่เชื่อมั่นแล้วแหละว่า จะมีใครเข้ามาในชีวิตของคุณหรือมาช่วยเยียวยาจิตใจของคุณนะคะ แต่นะ The Lovers มาแล้วนะคะ เขาเป็นคู่ของคุณจริงๆ คนคนนี้นะคะ เขาจะมาเยียวยาความรู้สึกความหวาดกลัว ความไม่มั่นคงนะคะ ความไม่ปลอดภัยอะไรทั้งหลายทั้งแหล่ให้กับคุณนะคะ เขาจะเข้ามาเพื่อเติมเต็มจิตวิญญาณของคุณ เข้ามาเพื่อรักษาแผลใจของคุณนั่นเองนะคะ Seven of Wands ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรนะคะ ไม่ว่าคุณจะกลัวความรัก และเขาจะต้องพยายามแค่ไหนในความสัมพันธ์นี้ เขาก็จะทำนะคะ ปาฏิหาริย์แห่งรักของคุณนะคะ มาแล้วค่ะคนคนนี้นะคะ Nine of Cups เขาเป็นคนที่ มีความอ่อนโยนมากๆเลยนะคะแล้วเขาก็อาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่า ใครได้อยู่ใกล้เขาก็มีความสุขนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสได้เจอคนคนนี้แล้วนะคะ คุณอย่าเพิ่งสูญสิ้นศรัทธาในความรักนะ ไม่น่าจะเกินนะคะไม่น่าจะเกิน 7 เดือนแน่นอนนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนคนนี้นะคะ เขาคือปาฏิหาริย์แห่งรักที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ไม่ดีหรือพลังงานอะไรที่ลบๆนะคะ คุณเอาออกจากคุณไปได้เลยนะคะ เตรียมตัวเตรียมใจที่จะรับพลังงานใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ ขอให้คุณโชคดี ขอให้คุณมีความสุข และขอให้คุณเจอรักที่ดี สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ